เรียกได้ว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วทำเอาตกใจมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับภาพของสวนสนุกชื่อดังระดับประเทศนะครับอย่างสวนสยามที่อดีตนะครับเคยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตของหลายๆครอบครัวนะครับในวันหยุดพักผ่อน แต่ว่าล่าสุดนี้นะครับบรรยากาศกลับเงียบเหงาจนน่าตกใจ แทบจะไม่มีคนเดินนะครับแล้วร้านค้าก็ขายของไม่ได้ เรียกได้ว่าเงียบเหงาจนแทบนึกว่าปิดกันเลยทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับโดยล่าสุดนะครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งก็ได้ออกมาโพสต์ภาพชวนตกใจนี้นะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้พาลูกไปเที่ยวสวนสยามเมื่อไม่นานมานี้นะครับโดยจากภาพก็จะเห็นได้ว่าเป็นภาพบรรยากาศภายในสวนสยามนะครับเป็นช่วงเวลากลางวันของวันเสาร์แต่ว่าหลายๆพื้นที่นะครับก็ดูเงียบเหงาไม่ค่อยมีผู้คนเดิน แล้วก็ซุ้มขายของนะครับก็ไม่มีคนขาย พร้อมกับได้ระบุข้อความอีกด้วยนะครับว่าสวนสยามในวันนี้เงียบเหงามาก สงสารเจ้าของเลยคนน้อยมากๆ และนอกจากนี้นะครับผู้โพสต์ก็ยังได้เล่าอีกด้วยนะครับว่าบรรยากาศเงียบเหงาจริง แบบว่านับคนเดินได้เลย เขาปรับปรุงด้านหน้าแล้ว แต่ว่าก็คงยังไม่พอพ่อค้าแม่ค้าขายของกันไม่ได้เลย น่าสงสารมากๆ ที่จอดรถที่ไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวก็ว่างเปล่า เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มาเที่ยวกันเลย มันคงเป็นตำนานไปแล้วสินะ อย่างน้อยถ้าเกิดว่าวันหนึ่งกลับมาบูมได้ก็คงจะดี ไม่อยากให้สวนสนุกในไทยปิดตัวลงเรื่อยๆเลย สงสารเขานะ ปรับปรุงมาแล้วคนก็ยังไม่เข้ามาเที่ยวเลย ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไป ก็ทำเอาชาวเน็ตนะครับที่ได้เห็นภาพดังกล่าวนี้ก็รู้สึกตกใจ แล้วก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวนะครับอาทิเช่น ตอนมีบัตรรายปีเคยไปเที่ยวบ่อย เจอเจ้าของสวนสยามบ่อยมาก นั่งรถวีลแชร์เขาคงรักที่นี่มาก อยากให้กลับมาบูมอีกครั้งเหมือนตอนที่ยังเป็นเด็ก และบางคนนะครับก็ยังได้บอกอีกด้วยว่าสาเหตุที่ไม่ได้กลับไปเที่ยวนะครับเพราะว่าราคาสูงหรือว่ารู้สึกไม่คุ้มค่า เพราะว่ามีเครื่องเล่นที่ปรับปรุงเยอะเกินไปนั่นเองครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์